สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคน วันอังคารเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะทุกคนเป็นการ จอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบเนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 2 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 2 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 3 และ 2 รอบเช้ามา 0 0 1 9 8 ค่ะทุกคนเด่นมา 8 พี่น้องเข้าคู่ 9889 เข้าคู่ตุบกลับเนาะค่ะทุกคนค่ะ รอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 มา 3 0 2 9 9 นะคะ เด่นมา 2 พี่น้องเข้าคู่ตัวกลับ 2002 เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดรอบบ่ายมาเลข 2 นะคะทุกคน FC ที่คอมเมนต์ถามใจบอกว่านะคะ ตัวเด่นเหมือนกันไหมเหมือนกันทุกวันไหมตัวเด่นจะไม่เหมือนกันทุกวันนะคะ จะเปลี่ยนตามเลขที่ออกงวดล่าสุดนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะทุกคนจะเปลี่ยนจันทร์ถึงอาทิตย์ วันจันทร์ก็อีกตัวหนึ่งอังคารก็ตัวหนึ่งนะคะ วนไปวันจันทร์ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 3 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ FC ขามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 72 71 73 เอา 78 ก่อนพี่น้อง 73 70 79 ค่ะ 6 ค่ะ 67 62 61 63 68 69 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ FC ค่ะ 2 ค่ะ 27 26 23 28 20 29 ค่ะ 1 นะคะ 12 17 16 13 18 19 นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 76 21 72 71 67 62 61 2 กับ 1 รอบบ่าย 27 26 12 17 16 นะคะ FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ 4 คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่ 3 และ 8 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 3 3 3 กับ 8 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 7 และ 6 เด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 เป็น 73 37 78 87 นะคะทุกคน 6 ค่ะ 63 36 68 86 เนาะค่ะ 2 กับ 1 รอบบ่ายและ 3 กับ 8 เป็น 23 32 28 82 นะคะ 1 ค่ะ 13 31 18 81 นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มักกะให้ตามได้ค่ะพี่น้องขาบ่มักกะผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อสถิติกะมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้ก็เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นรอบเช้าตัวเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกคนค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ